สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พามาดูพันไม้อีกชนิดในสวนนะคะ แบบนี้ เขาเรียกโยทะกาเลื้อยค่ะ ต้นโยทะกาเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ ดอกก็จะสวยมากๆ ดอกก็จะออกสี เหลืองเหลืองส้มส้มอะค่ะ ตอนแรกบานนี่เขาจะออกเป็นสีเหลือง แล้วก็พอบานไปบานไป ดอกก็จะออกส้มนะคะ จะเป็นไม้เถาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลำต้นก็จะเป็นเถาเลื้อย นี่ต้นนี้บานมาหลายวันแล้วนะคะ บานมา ประมาณ สองสามอาทิตย์แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ โยทกาเลื้อยนี่เขาจะเหมาะสำหรับทำซุ้มนะคะเพื่อนๆ เคยเห็นที่ว่า เออ ที่บ้านหรือว่า แถวบ้านหรือว่าแถวอาคารนะคะ เขาจะใช้ต้นโยทกาเลื้อยเนี่ยค่ะ เพื่อนๆทำซุ้มประตู เพราะว่าดอกก็จะสวยมากๆค่ะ ดอกก็จะออกเป็น สีส้มเหลือง ก็จะเป็นดอกตลอดปีนะคะ ถ้าว่า ถ้าว่ามีแดด โดนแดดจัดๆนี่ค่ะเพื่อนๆนู่น ข้างบนก็จะขึ้นไปเป็นซุ้มสวยมากๆค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นของจริงนะคะ จะสวยมากๆเลย ดอกก็จะเป็นสีส้มเหลืองค่ะ คือดอกก็จะเป็นแบบแน่นเป็นกระจุกแน่นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะเป็นไม้เลื้อยไม้เถา เถาเนื้อแข็งค่ะ แต่เถาเขาไม่โตนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกไม่ไม่ได้มีกลิ่นหอมนะคะ โยทกาเลื้อยนี่เขาจะเป็นไม่ได้มีกลิ่นหอม อีกชื่อเขาจะเรียกเอ่อชงโคย่านนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ จะอยู่ใกล้นะคะ กิ่งก็จะโน้มลงมา โน้มลงมาต่ำหน่อย นี่ดอกเขาจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาบานมานานแล้ว บานนานมากค่ะเพื่อนๆ บานตลอดเลย คือในช่อหนึ่งอ่ะ เขาจะเป็น หลายหลายดอกแล้วก็ค่อยๆทยอยบานทีละดอกทีละดอกขึ้นมาขึ้นมา นี่ค่ะ ถ้าใครชอบไม้เลื้อยหรือว่าอยากทำแบบซุ้มประตู ซุ้ม ให้ร่มเงาแบบ ซุ้มศาลานั่งแบบนี้ค่ะ เหมาะนะคะ ต้นโยทะกาเลื้อย เพราะว่า ดอกก็จะเป็นดอกที่สวยอะค่ะ ดอกก็สีสันก็จะจัดจ้านนะคะ คือถ้าเห็นแล้วก็สะดุดตาเลยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นพันไม้ที่สวนอีกชนิดนะคะ เอามาแนะนำกัน หรือว่าหากใครสนใจก็ สอบถามกันได้นะคะ เพราะว่าที่สวน จะมีตอกิ่งตอนนะคะ เพาะพันธุ์แบบกิ่งตอนไว้ หากใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โยทะกาเลื้อยหรือว่าชงโคย่านค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง ค่ะ เอาไว้ปลูกประดับบ้านประดุบประดับประตูรั้วหรือว่าซุ้ม ศาลานั่งเล่น ดอกสวยมากๆค่ะ เป็นพันไม้อีกชนิดนะคะ ที่อยากแนะนำ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ